สำหรับหน้าต่างส่งสินค้าผลิตเสร็จ ในส่วนของหน้าต่างนี้นะคะ สามารถทำได้ 2 กรณีคือ กรณีที่เรา new เอกสารเลยนะคะ เราสามารถรันเลขที่เอกสารและวันที่นะคะ แล้วก็ระบุสินค้าที่เรามีการส่งคืนสินค้าผลิตเสร็จเนี่ยให้กับทางซัพพลายเออร์นะคะ หรือว่าทางด้านการผลิตต่อไปนะคะ ว่าสินค้าที่เราได้รับมาเนี่ยมีการส่งคืนจำนวนกี่หน่วยนะคะ แล้วก็การส่งคืนจากคลังและก็ที่เก็บไหนนะคะ ก็สามารถเลือกที่จะนำมาใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนที่เราต้องการจะส่งคืนไปนะคะ รวมถึงตัวต้นทุนต่อหน่วยถ้ามีนะคะ ในส่วนนี้กรณีแรก ถ้ากรณีที่2นะคะ โปรแกรมสามารถที่จะ reference จาก IC list หรือหน้าจอการรับสินค้าผลิตเสร็จก่อนหน้านี้มาได้นะคะ ก็คลิกแค่ IC list แล้วก็เลือกนะคะ เอกสารที่เราเคยรับมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเราต้องการจะรับ ส่งคืนสินค้าผลิตเสร็จเนี่ยจากการรับสินค้าหน้าเอกสารครั้งไหน แล้วเราก็สามารถรันเลขที่เอกสารวันที่เอกสารได้ออโต้อยู่แล้วนะคะ รวมถึงเราสามารถระบุได้ว่าเป็นการส่งคืนของแผนกไหนนะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้เลย ผู้ผลิตและผู้รับสินค้านะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้นะคะ ก็ออกไปในเรื่องของตัวฟอร์มได้นะคะ แล้วก็ระบุสินค้าที่ต้องการจะคืนนะคะ เพราะว่าเอกสารตรงนี้นะคะ จะมาตามที่เราได้มีการรับสินค้าผลิตเสร็จเข้ามานะคะ ต้องการส่งคืนที่มีการชำรุดเสียหายนะคะ กี่หน่วยก็สามารถระบุลงไปได้เลย นะคะ เมื่อระบุเสร็จนะคะ ถ้ามี job นะคะ ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะระบุ job มาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเซฟนะคะ หน้าจอส่งคืนสินค้าผลิตเสร็จ แล้วก็สั่งฟอร์มนะคะสำหรับ ส่งคืนสินค้าผลิตเสร็จจากโปรแกรมได้เลยนะคะ ฟอร์มก็เหมือนหน้าจออื่นนะคะ สามารถดีไซน์รายละเอียดเพิ่มเติมที่คลิกที่ปุ่มดีไซน์ตรงนี้ได้ทันทีเหมือนกัน นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าจอการส่งคืนสินค้าผลิตเสร็จค่ะ